สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินข้าวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กินข้าวกับปลาทูมันนะคะ ทอดนะคะ พอดีเขาไปซื้อกับข้าวกันที่ตลาดนะคะแล้วเขาซื้อปลาทูมาปลาทูมันเนี่ย
ซื้อมากินหรือซื้อมาทำอะไรกันเนี่ยถามจริง
โอ้โฮ
ซื้อมาเยอะมากเลย
เรียงเสียสวยงาม
พอดีหลานเขาจะเอาไปกินด้วยก็เลยเหมามาเลย
พาชมให้มันดู
<laughs>
อันนี้ของพ่อ
ตัวเท่ากันหมดไหม
เท่าหมดสามตัวห้าสิบ
สาม สามตัวห้าสิบ เออ ก็ ก็ดี
มามาขอสักสามตัวเดี๋ยวทอดก่อนนะคะ
เกือบจะเป็นล้านมันอยู่แล้ว
<laughs> มาค่ะ เรามาทอดปลาทูกันก่อนเลยค่ะ จิกเข้ามาก่อนสามตัว นี่นะคะ เขาก็แพ็คอย่างสวยงามเลยค่ะ ปลาทูมัน <laughs> นี่นะคะ เราก็เอาออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการบั้งมันนะคะ บั้งให้เป็น ให้มันทอดได้ง่ายอ่ะ เนี่ย บั้งประมาณนี้นะคะ ทำบ่อยเลยค่ะ ทำทุก ทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าคนที่บ้านก็ชอบกินปลาทอดกับแกงส้มอะไรเงี้ยค่ะ นี่เราก็เอามาทอดกับกินกับแกงส้มนะคะ เนี่ยนะคะ บั้งแบบนี้นะคะ บั้งๆแบบนี้ แล้วเราก็จะทำการทาแป้งให้ปลาเช่นเคยนะคะ <laughs> เพื่อนอย่าไม่ต้องงงนะคะ <laughs> ทาแป้งให้ปลานี่นะคะ ไม่ให้ปลามัน เขาเรียกว่าอะไร ให้มันอยู่ทรงของมันแบบนี้นะคะ ถ้าไม่โรยแป้งเนี่ยมันจะแตก พุงมันก็จะเละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เท่าที่ที่ดูนะคะ นี่ แล้วก็ทาแป้งให้มันทั่วๆนะคะ ประมาณนี้มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาทอดกันเลยนะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ทาแป้งอ่ะ ปลามันจะท้องมันจะยุ่ยแตกออกมาเลยไม่สวยงามนะคะ นี่นะ ก็ทอดแบบนี้นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหอมต้นหอมพริกอะไรเงี้ย ซอยแล้วก็มะนาวบีบนะคะ เหมือนยำอ่ะ เวลากินก็แบบจะเผ็ดๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ กินกับข้าวต้มก็ดีนะคะ แต่เราอ่ะชอบกินกับแกงส้ม พี่เขาก็ชอบแกงส้มอ่ะ แล้วก็กินกับปลาทูปลาเค็มอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาตั้งวงกินข้าวกันเลยนะคะ นี่นะคะ แกงส้มมะละกอ แล้วก็ปลาทูมันทอดนะคะ แล้วก็ไข่เจียว <laughs> เมนูนี้ต้องมีทุกวัน <laughs> ไข่เจียว มาค่ะ ลงมือกินกันเลยนะคะ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ